สวัสดีค่ะพบกับคุณหญิงพระเครื่องนะคะวันนี้จะพามาชมพระสมเด็จวังหน้านะคะเป็นหน้ากากเงินเนื้อผงนะคะจะเห็นว่าน้าหลองของเขานะคะประดับประดานะคะแตกต่างกันสวยงดงามมากเลยนะ,ะวันนี้จะสร้างปีสองสี่หนึ่งหนึ่งนะคะเริ่มกันที่องค์แรกวันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ทรงคุดตะกุดคู่นะคะประดับพลอยแดงนะคะรอบสมแบบนี้เลยเป็นเนื้อผงนะคะ ด้านหลังนี้จะเป็นสมเด็จโตนะคะข้างฉัดประดับพลอยสวยงดงามแบบนี้เลยมีการลงลักด้วยนะคะเห็นว่าลงลักของเขาจะเป็นลงลักเก่านะมีการดุดลอนตามกาลเวลานะคะี่นะสวยงดงามมากเลยนะ,ะมีการประดับพลอยหลากหลายสีเลยนะคะพิมพ์ทรงองค์พระสวยมากนี่จะเป็นสมเด็จโตผมน้ำมนต์นะคะโชคลาภนะ สวยแตกต่างกันมากเลยนะคะมีรหนึ่งถึงรอห้าก็มีนะคะด้านหลังมีตาจอประลดด้วยนะคะด้านหน้าเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะเป็นพิมพ์ใหญ่ทรงคุดนะคะ องนี้นะจะประดับเป็นพลอยน้ําเงินนะคะด้านหลังนะจะเป็นสแตมรอห้านะคะมีตาจอบรอสวยงดงามนะคะลงรักของเขามีการหลุดลอนตามกาลเวลานะองนี้สร้างปีสองสี่หนึ่งหนึ่งนะคะตรงนี้จะเป็นสมเด็จโตนากนะคะสวยนะคะพิมพ์ทรงชัดเจนนะ,ค,ะความเก่าเป็นไปตามธรรมชาติขององค์พระเลยนะ ชุดนี้ท่านใดสนใจนะคะหน้ากากเงินเนื้อผงนะคะเป็นพระสมเด็จวังหน้านะชุดนี้ท่านใดสนใจอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามตามเบอร์โทรท้ายคลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะใส่ไว้ให้นะสำหรับวันนี้ต้องขอพระคุณสวัสดีค่ะ